จ้ากำลังเอาหลวงปู่ขึ้นรถแล้วล่ะจ้าเตรียมแห่เนาะค่ะ เตรียมตัวแห่จ้า นะคะ ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งหลวงปู่เอ้ย ค่ะ จ้า
จ้า พระ ลงจ้า
ค่ะ ขอบคุณจ้าลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งจ้ะเพนี่
รถโซ่กับงามบ่จ้าประดับประดาโซ่จ้า
จ้า นะคะเบิ่งแหน่ จัดเต็มเลยจ้านางรำก็ได้เบิ่งแหน่ นางรำเพิ่นเนี่ยจัดเต็มขนาดเลยจ้า เบิ่งแหน่ค่ะ ปีนี้ม่วน มาม่วนซื่นโฮเซ่นำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ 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 อาจารย์เพิ่นกำลังสินั่งก่อนจ้า รอและจ้า นี่จ้ะ เพิ่นนางรำแต่งสูทเต็มพร้อมแล้วค่ะว่าเต็มยศเลยเพิ่นนี่ นี่ค่ะ ขอบคุณจ้าหนูรถแห่จ้า ลุงเจ้าของเครื่องเสียงรถแห่ เบิ่งอันนี้อ้ายพ่อบ้านอีฉันค่ะหัวงอกๆเฮ็ดแต่งานไหลหัวงอกๆจ้า จ้ะ นี่ค่ะ หลวงปู่สององค์เนาะค่ะ กำลังสิไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณจ้าไปหลวงปู่ ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณจ้ารถลูกหลาน ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้ว จ้าถูกหลวงปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานอยู่ดีไม่แห้งค่ะ ไปแล้วจ้า เนี่ยจ้า ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งจ้ารถลูกหลานรถอีฉันค่ะ แล้วจ้าเคลื่อนแล้วจ้า จ้า